เอาโดนอีกแล้วเนี่ยเมื่อวานก็โดน
ดีกว่าเราอยู่ที่นี่และเราไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นแล้ว เกิดชาติหน้าชาติใด ขอให้ท่านเจอความรักที่ดี เราขอโทษ
เจ้าทำไม่ได้ที่ครับ
สัญชาตินักรบภูผาไม่ยอม ให้ใครมาเหยียบจมูกง่ายๆนะครับ
ใช่กูรู้ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้ว โถ่ไอ้ขนพาน สันดานงูพิษโบราณว่าอย่าคิดคบหา ต้องฆ่าให้ตาย ไม่เมตตาเพราะโบราณเคยว่ากล่าวไว้ แต่ผมหลงช่วยเหลือไม่เชื่อโบราณไม่ยอมมันหัน งูเห่า วันนี้มีแรงก็มาแหวงกัดเรา ร้ายจริงนะไอเรางูลาย บอกเลยวันนี้ ที่แน่ๆกูจะไม่ยอมแพ้ งูพิษ ต่อให้ชีวิต ต้องแลกชีวิต จะไม่ยอมแพ้พิษ งูภัย จะฉกชาวนานอกตำนาน เดี๋ยวจะดอกจัน กระจาย มึงทั้งสองคนเป็นผัวเมียกัน ที่จะมาลอบฆ่ากูภูผาถึงในตำหนัก
ฟังคำอุปมาอุปไมยนี่มึงโง่ไปหรือเปล่า มันต้องได้ยินกับหู เอ็นดูงูเห่าทั้งที่รู้ว่าเป็นเรา งูร้าย ฟังกูให้ชัด ให้งูเป็นสัตว์ไม่เชื่องใหญ่มึงหาเรื่องชุบเลี้ยงงูเป็นนักล่ามึงน่าจะเลี้ยงหยุดซักอย่าเสียง ก่อนตายก็รู้ว่างูร้ายแต่นายยังลัน งั้นก็ต้องเสี่ยงอันตราย
ที่จะสวมเขาให้กับกูศรีสุทน มึงสองคนเป็นผัวเมียกัน ถ้าเกิดกูไม่รู้สึกตัว คงถูกมึงฆ่าตายไปแล้ว
ไอ้ภูผากษัตริย์โง่เง่า มึงรู้ความจริงก็ดีแล้ว วันนี้กูจะพาเมียกูกลับสู่แผ่นดินและสิ่งเดียวที่กูจะทำได้วันนี้ คือฆ่ามึง
ไอ้ขุนแผน บุกมาถึงไทยใหญ่มีแต่ประตูทางตาย ถ้าเกิดมึงจะไม่อยากตาย10 นิ้วของมึงก้มกราบตีนกูซะ
พูดง่ายแต่ฟังยาก จะให้กูกราบตีนมึงให้กูตายอยู่ที่นี่ดีกว่า
ระวังตัวด้วยนะคุณแผน ภูผา โอ๊ย
เอาหนูให้พี่ทำไมตามองขวางพี่กิ้งวะลูก
หนู
ขอบคุณครับ
พี่อุตส่าห์ถามว่าแน่ใจไหมแค่
นะ
แน่ใจแน่ใจ
ครับผม
ถามจริงไอ้ต้ามึงใช้หน้าอะไรเนี่ยฮะ ผัดแป้งแป้งหมดเหรอ เฮ้ยแต่แป้งหมดหน้ามันดำเนี่ยมันดีนะ
เจอดี
หน้ามันดีมาลายมันดีทุกคืนเลย
อะไรดีทุกคืนเลย
โอ้กล้องไม่ตรง
นี่สงสัยจะเป็นนะไอ้นี่แน่เลย
นะอะไร
นะจ๊ะ
นะช้า ถ้าอย่างนั้นสามคนเหล่านี้
เอาไง
อย่าโมชักช้าเลยออกจากวัดไปหางานทำเพื่อออกจากวัดไปแล้วเนี่ยจะได้ดิบได้ดีไง
ดีเหมือนกันเพื่อนสงสารหลวงตา
ตัวเราตั้งใจ ไม่อยู่ช้า จะออกจากวัด ดังใจว่า เออ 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 ดังใจเรา
ไปหางานทำดีกว่า
ไปรอ มันนั่นก็ ปังช่วยด้วยช่วยด้วย
เอ้า
เอาโดนอีกแล้วเนี่ยเมื่อวานก็โดน
ดูซิว่าใครคนดีใครคนร้าย
กูอยากตีมึงอะ
พี่ชุดแดงรับเคราะห์แทนเลย
ชิบหายหัวมึงเองน่ารักไม้จริงเลย เฮ้ย
ใครวะนะ
เอา
ไอ้นี่อีกแล้ว
ก็บอกไม่ได้เอามา
รูปร่าง มึงนี่เห่าทุกวันนะเนี่ย
ให้มาขวางกูต้องบูกัน
ไอเตอร์
ปั๊มเขาก่อนคนเลว
ก่อน ไอ้พวกนักกลอนกากัน อวดทำเป็นเก่าโดดเข่ามากัน แสดงอาการก้าวกาย กูอยากจะปั๊มอย่าทำมาเปรี้ยวขอร้องไม่เกี่ยวถอยไป ตอนนี้ อยากเก๋า2 วันแล้วเก๋ามาน่ะ
โธ่ ไอเตอร์ทองคา มันมาท้า ถึงที่นะ
มันห้าวมันห้าว
รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย
ไอตอนที่เขาตามหาผัวกันมึงอยู่บ้านนพรกูจำได้
พูดมาก
ถ้างั้น
พูดมาก
ไอ้หนู รูปร่างยังเล็กเดี๋ยวซางจะกินอย่าเพิ่งเห่าเลยกลับไปซะก่อนไป
สางเซิงอะไรไม่รู้จักหรอกสางอยากจะปั้งใครมาขวางกูต้องตายทั้งหมด
จะปั้มผู้หญิงถามหน่อยเถอะมึงทำไปแล้วเหรอ
โอ้ดูมาทุกโซเชียล
ได้ยินอลิสอมรเขา
ดูแต่หนังโป๊วัน
ขนานนามแล้วเกินว่าใหญ่ใหญ่เหลือเกินมึงเนี่ยตัวแค่นี้ใหญ่ที่ไหนเนี่ย
โอ้ยเผาว่าหมันไส้มาเข้ามา
เฮ้ย
เอาเป็นกรรมการแล้วหนึ่
เฮ้ย เดี๋ยว
หมดตัวแล้ว
มึงจะรีบตายไปไหนเนี่ยฮะมึงรีบตายไปไหนเนี่ยฮะ
ไอ้ชิบหายพอแทงปุ๊บแม่งวิ่งเข้าทาง
โอ้ยมึงเนี่ยนะ
เพื่อน
ทำไม
ฝากหนี้สินกูด้วย
ไม่เป็นไรกูมีคาถาชุบชีวิตโอเพียงพึ่ง ฟื้น
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วใช่ไหม
เอาไงต่อ
ไม่ได้มึงต้อง
เราเป็นคนดีนะเนี่ยเราช่วยผู้หญิงเอาไว้
เฮ้ย ดูสิ ผู้หญิงก็สวยสวยถ้าอย่างไงมาสามคนคบกันเลยคบคู่เลยกูให้มึงเลือกก่อน
ครบเลย
เอางี้เดี๋ยวกูเลือกคนขี้เหร่มึงเลือกคนที่สวยไป
เอาไง งั้นมึงเลิกคนก่อน
กูเอาชุดขาวเนี่ยขี้เหร่สุดแล้ว
นึกดีๆเพื่อน
เอา ชุดขาวแล้วขี้เหร่กู ยอมมัน
สละใช่ไหมก็คือจะเลือกคนขี้เหร่
สละ ชุดขาวกูเลือกไว้แล้ว
ไม่ดีหรอกมึงเอาดีๆไปหมดแล้ว งั้นเอาสีตรงชุดเลย
ตรงชุด มึงอย่าบอกนะว่ามึงเล็งนี้ตัวเล็กไว้
สีตรงชุดเลย ไอคนนี้
เฮ้ย
เลี้ยงง่าย
ฮะ
ไม่มีอะไรเลยวิ่งซื้อของเล่นทั้งวัน
เฮ้ยไม่ได้ตัวนี้กูจองแล้ว
จองแล้วเหรอ
เออเหลือตัวเดียวแล้ว
งั้นเพื่อนให้ก่อนเลย หอบทำไม
คุณครับ
เอาไหม
ขอบคุณนะคะที่ช่วยเหลือฉันไว้
ทรงผมสวยจัง
สวยเดี๋ยวคู่กัน
ถ้ายังไงเป็นอะไรบ้างหรือเปล่า
หน้าตามันสัมภเวสี
เออ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ
ผมเองชื่อว่าปัตตภีครับ แล้วคุณน่ะชื่ออะไร
จ้ะ ฉันชื่อว่าน้ำเพชรจ้ะ
ชื่อว่าน้ำเพชรปัตตภีน้ำเพชรปัตตภีน้ำเพชรเข้ากันเลย <laughs> ถ้ายังไงถามหน่อยน้ำเพชร มีแฟนหรือยังจะบอกนะมีแฟนชื่อไอ้บิ๊ก
ไม่ใช่จ้ะฉันยังไม่มีแฟน
ใช่นั้นเขาสอนรามน้ำพิษไม่เกี่ยวกับเรา
คนละคนไม่เกี่ยวกัน
คนละคนใช่ไหม มีแฟนหรือยังครับ
ยังไม่มีหรอกจ้ะ
ถ้าอย่างนั้นผมก็ไม่มีแฟน เรามาลองรักกันไหม
ถ้าหากว่าคุณเป็นคนดีจะเก็บไว้พิจารณาก็ได้
ขอ เป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเล่า หากเธอหัวใจ ยังว่าง จะคอย